ครับ สวัสดีครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/2และปีที่2/4นะครับ ทุกคนเลยนะครับโดยเฉพาะ2/4คนที่ไม่ค่อยส่งงานเลยเร่งเลยนะครับ ก่อนที่จะสอบปลายภาคในเร็วๆนี้นะลูกนะ วันนี้ครูขอขึ้นคลิปที่10คลิปที่20นะครับ งานคลิปที่20เขียนแล้วนะครับ งานคลิป20นะครับ ประจำวันที่เท่าไหร่ครับลูก ประจำวันที่28 กุมภาพันธ์64นะลูกนะกำหนดส่งไปในวันพุธที่2นะครับนะเป็นวันพุธที่2เวลาเที่ยงตรงนะครับ ก่อนที่ครูจะส่งคลิปที่21ต่อนะครับ วันนี้ขึ้นเรื่องการแปรผกผันขึ้นเลยนะครับ การแปรผกผันนะครับ ต่อจากการแปรผันตรงนะครับนะการแปรผกผันนี้ก็คือถ้าเราให้ x นิยามนะครับและ y แทนปริมาณใด ๆ ที่ไม่ใช่ศูนย์ y จะแปรผกผันกับ x เมื่อ y เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายเท่ากับนะครับ จากเครื่องหมายแปรผันเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายเท่ากับ เท่ากับ k คูณ แต่ไม่ใช่คูณ x แล้วจะต้องคูณด้วย 1 ส่วน x เป็นการหารแทนนะครับ โดยที่ k เป็นค่าคงตัวต้องบอกด้วยนะลูกนะและ k ไม่เท่ากับ0เรียก k ว่าค่าคงตัวของการแปรผัน y แปรผกผันกับ x เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์เหมือนเดิม y แล้วก็เครื่องหมายการแปรผันกับ 1 ส่วน x ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นสมการนะครับ นี่คือนิยามนะครับ เดี๋ยวกูจะถ่ายส่งใต้คลิปอีกทีหนึ่งนะครับนักเรียนครับข้อสังเกต 1. การแปรผกผันไม่มีสมบัติการสมมาตรนะครับ นั่นคือ y แปรผกผันกับ 1 ส่วน x แล้วไม่จำเป็นที่ x จะต้องแปรผกผันกับ 1 ส่วน y นะครับไม่สมมาตรนะครับ 2 x แปรผันกับ 1 ส่วน y แสดงว่าเมื่อปริมาณของ y เพิ่มขึ้น แต่ปริมาณของ x นะครับมีค่าน้อยลง และถ้าปริมาณของ y มีค่าน้อยลง จะทำให้ปริมาณของ x มีค่าเพิ่มมากขึ้น ก็คือถ้าตัวหนึ่งเพิ่มอีกตัวก็ลด ถ้าตัวหนึ่งลดอีกตัวก็เพิ่ม ซึ่งมันไม่เหมือนกับการแปรผันตรงใช่ไหมถ้า x เพิ่มขึ้น y ก็จะเพิ่มขึ้นด้วยอย่างเงี้ยครับนะนั่นแก่การแปรผันตรงนะครับมาดูตัวอย่างที่ 1 ถ้า p แปรผกผันกับ q และ p เท่ากับ 7 เมื่อ q เท่ากับ 3 จงหาค่า p เมื่อ q เท่ากับ2เศษ1ส่วน3ดูนั่นก็เขียนเลย p แปรผกผัน ไม่ใช่กับ q นะ แต่ต้องเป็น 1 ส่วน q มันต้องเป็นตัวส่วนทันทีเลยนะครับผกผันมันเป็นการหาร แล้วเปลี่ยนเครื่องหมายแปรผันเป็นเครื่องหมายเท่ากับ p ก็เท่ากับ k คูณ 1 ไม่ต้องใส่ก็ได้ 1 นะครับนะเป็นที่รู้กันว่าสัมประสิทธิ์หน้า k คือ 1 k คูณ 1 ส่วน q เมื่อ k เป็นค่าคงตัวนี้ต้องเขียนด้วยนะครับ ต้องเขียนด้วยเป็นสมการที่ 1 แทนค่า p เท่ากับ 7 ที่โจทย์กำหนดให้ q เท่ากับ 3 ลงไปในสมการที่ 1 ถามว่าแทนไปทำไมแต่สักครู่มันจะได้ค่า k ออกมาไง นะครับ ตรงไหนเป็น p ตรงนี้เขียนด้วยเลข 7 ตรงไหนเป็น q อ๋อ ตรงนี้เขียนด้วยเลข 3 ก็ 7 เท่ากับ k ส่วน 3 ย้าย 3 ไปคูณกับ 7 จากหารจะไปคูณ 3 คูณ 7 ได้เท่าไหร่ ได้ 21 ก็แสดงว่า k เท่ากับ 21เอา 21 ไปแทนที่ตรงนี้เลย นักเรียนเอา 21 ไปแทน k เท่ากับ 21 ไปแทนลงในไหน ลงในสมการที่ 1 นี่สมการที่ 1 ตรงไหนเป็น k นักเรียนก็แทนด้วยเท่าไหร่ครับ แทนด้วย 21 นักเรียนก็จะได้ p เท่ากับ 21 ส่วน q เนี่ยคือสมการของการแปรผัน เพราะอะไรครับ เพราะนักเรียนได้ค่า k แล้ว หลังจากนั้นไปดูโจทย์ โจทย์ถามว่าจงหาค่า p เมื่อ q เท่ากับ2เศษ1ส่วน3นักเรียนก็แทนค่า อะไรครับ ค่า q ซึ่งมีค่าเท่ากับ2เศษ1ส่วน3ลงในสมการที่ 2 เลยเนี่ยสมการที่ 2 ตรงไหนเป็น q เนี่ยก็เขียนว่า2เศษ1ส่วน3 3 2 6บวก1เป็น7ส่วน3 p เท่ากับ21 หารเรียกเศษซ้อนนะครับ หารด้วย7ส่วน3เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน p เดียวเท่ากับ21 คูณ เศษ3ส่วน7 7 3 21 ตัดทอนกันเลยเห็นไหม3คูณ3เท่ากับ9นั่นก็ตอบได้แล้วดังนั้น p เท่ากับ9นะครับครูแสดงเป็นตัวอย่างเดียวนะครับ มาดูแบบฝึกหัดวันนี้นะลูกนะ ก็เปิดเอกสารแป๊บนะครับ เปิดเอกสารแป๊บเพราะว่าทำคนเดียวใช้มือเดียวทำลูกลำบากหน่อย วันนี้ครู จะให้หาค่าคงตัวอีกตัวอย่างหนึ่ง ข้อที่ 7 จงหาค่าคงตัวของการแปรผันนักเรียนดู ถ้า y แปรผกผันกับ x และ y เท่ากับ 8 เมื่อ x เท่ากับ 3 จาก y นั่นก็เขียนเลยจาก y แปรผกผันกับ 1 ส่วน x จะได้ y เท่ากับ k คูณ x นะครับ เป็นสมการที่ 1 เมื่อ k เป็นค่าคงตัวของการแปรผัน นั้นก็แทนค่า y เท่ากับ 8 เลขเท่ากับ 3 ลงในสมการที่ 1 ตรงไหนเป็น y ก็แทนด้วย 8 ตรงไหนเป็น x ก็แทนด้วย 3 ย้าย 3 ไปคูณ 8 ได้ค่า k เท่ากับ 24 นักเรียนรู้เลยว่าเนี่ยค่าคงตัวของการแปรผันค่า k มีค่าเท่ากับ 24 นะครับคุณครูขอ 2 ข้อนะครับ ตรงนี้ อันนี้ตัวอย่างที่ 2 นะครับ อันนี้ข้อที่ 7 นี้คือตัวอย่างที่ 2 นะครับ ให้ทำ2ข้อ นะครับ ให้ทำ2ข้อนะครับ ให้ทำ2ข้อเดี๋ยวกูจะถ่ายส่งไปใต้คลิปอีกทีหนึ่งนะครับนะใต้คลิปอีกทีหนึ่งนะครับถ่ายไปใต้คลิปอีกทีหนึ่งนะครับนะ ถ่ายไปใต้คลิปอีกทีหนึ่งแล้วก็ตามตัวอย่างที่1เมื่อกี้ทำข้อเดียวทำข้อที่2นะครับทำข้อนี้ นะครับนี่คือ ทำข้อนี้ข้อเดียวนะลูกนะการแปรผกผัน นะครับทำตัวอย่างที่1นะครับโอเคนะครับรวมได้ทั้งหมด3ข้อนะครับรวมได้ทั้งหมด3ข้อ อันนี้เขาแสดงตัวอย่างให้ดูอีกทีหนึ่ง นะครับจากที่ครูอธิบายมาจากข้างหน้าแล้วตรงนี้ก็มีตัวอย่างเรียนดูอีกทีหนึ่งนักเรียนจะดูตัวอย่างนี้ เป็นแบบอย่างก็ได้แล้วก็ทำข้อ12ผิดถูกไม่ว่ากันลูกเดี๋ยวครูจะถ่ายส่งไปใต้คลิปอีกทีหนึ่งนะลูกนะสำหรับคลิปของ วันนี้คือคลิปที่20คุณครูขอไว้เพียงแค่นี้นะลูกขอให้ส่งให้ทันไปในวันพุธนะครับลูกนะพุธที่2มีนาคมนะครับ65นะครับก่อนเที่ยงนะครับหรือเที่ยงตรงนั่นแหละลูกนะแล้วหลังจากนั้นครูก็จะปล่อยคลิปที่21เลยนะลูก สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ขอให้ทุกคนส่งงานทุกคนด้วยนะครับโชคดีทุกคนนะลูกนะสวัสดีครับ